สวัสดีครับผม Tommy TZN และตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม N-Start ไปเราไปลุยกันเลย เฮ้ยเลือกตัวละครเหรอ เล่นปืนอะไรดีวะ เออ เล่นปืนพกดีกว่า ไม่ได้เลือกไม่ได้อะ ไม่เลือกไม่ได้วะ แล้วก็เออ ไรเฟิล มันเลือกได้สามตัวเหรอ ลุย Start Mission มาเราอ๋อเราเลือกได้สามตัว ไม่เดินไม่ได้อะ กดคลิกเหรอ โอ้โหเดิน ไป อ่ะแล้วพวกอื่นอ่ะบังคับได้ปะอ๋อได้ก็กดคลิกบังคับนะ โอเคกดคลิกบังคับ อะ มีคนอยู่ข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไม่ได้อ่ะ อ๋อตรงตามันมันเป็นแบบเป็น turn turn ยิงเลย เอ่อ ยิงหัวเลย ติด
Alarm!
เดี๋ยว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 เสียงดังวะ ตามมันเอ้าตายเหรอ อ๋อไม่ตายไม่ตาย มองไม่เห็น ไหนวะ เข้าไม่ได้อ่ะ เอาเข้าทางนี้เหรอ แป๊บนึง setting ก่อนแม่งเสียงดังว่ะ หูจะแตก โอเค เสียงปืนโคตรดังเลยเมื่อกี้ อ๋อจบ turn เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ยตกใจ เดี๋ยวพี่ไปหลบนู้นพี่ไปหลบนู้น ยิง ยิง อันนี้ยิงเลย เอ่อยิงโดนมัน โดนวะไม่โดนไอเนี่ย ตายเนี่ยเดี๋ยวครบครบครบก่อน เย้ย ตายกูเฮียตายตายนะ จบ turn แล้วตายเลยเนี่ย จบ turn ตายจะตาย เออ มันไม่ยิงเหรอวะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ต่อให้ก่อน อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงวะได้อยู่ยิงได้อยู่ยิงหัวแม่งเลย จุ๊บย่อโอ้ยหัวกระจายหัวกระจายสไนไว้ตัวนี้ จบ turn จบ turn จบ turn เดินไม่ได้เดินไม่ได้ โอเคเราเริ่มเล่นไปละ <laughs> ตายไปตัวหนึ่ง แกเอาใหม่เอาใหม่ตาหน้าใหม่ มันไม่มาเหรอ ที่หมายเขาไม่ได้ ตายเข้าไปตาย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตัวเนี้ย cover ก่อน จบ turn ออกมาดิมึงอะพวกมึงออกมาดิ มึงอยากให้กูเล่นคนเดียว มันไม่ออกมาวะ แอล cover แอล cover ได้วะ แอล cover เฮ้ย โอ้โหโอ้โห นึกว่ามันไม่ออกมา ไม่ออกมาจ่ออยู่เงี้ยแม่งไม่ ชิบหายแล้ว กลับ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  จบ turn จบ turn จบ turn มันไม่ออกมา โอ้โหเดี๋ยว โอ้ยเกือบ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  ชิบหลอกมาแล้วยิงได้วะยิงได้วะ ยิงหัวแม่งเลย ไม่โดน เฮ้ยกูเลือกตัวอะไรกูมาเนี่ย <laughs> จบเพลินจบเพลิน โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว เอาโดนเนี่ยอย่างนี้ออกมาอย่างนี้ก็โดนนี่โอ้ยยัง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น จบ turn ยังอ่าจบ turn แล้วตากูนะ ตากูนะสอยหัว ไม่โดน เวแล้ว ลบก่อนลบก่อนลบก่อนจบ turn จบ turn เฮ้ยมันเดินมาเหมือนมันเดินมามันเป็นฝุ่นฝุ่นอะ มันเดินมาวะ มองไม่เห็นวะ อันนี้ไงอยู่นี่อยู่นี่ โดนยิงได้วะ เออยิงตัวแม่งเลย เออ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 เอาดิแลกกันดิแลกดิแลกดิ ยิงได้ปะไม่ได้ไม่ได้ จบจบ turn จบ turn เฮ้ยแม่งอ้อมมันแม่ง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 โอ้ยยาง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  เอาโดนนะครับออกมาอย่างนี้ก็โดนนะครับ เดี๋ยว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  เดินแล้วยิงได้เหรอ ตากูบ้างเนี่ยให้ตากูบ้างนะ ตากูบ้างนะ เออยิงตัวยิงตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่ไม่ตายวะแม่งใส่เกาะไอ้นี่แม่งใส่เกาะ เอ เค ปืนพกเจลสู้ เอ เค เอออีกอีกแล้วไม่ได้ไม่ได้ได้ turn เดียว จบ turn จบ turn จางไม่โดนไม่โดน ไม่โดนหรอกเว้ย เอาไงดีวะ แม่งไปตายฟรีสองตัวเลย ยิงโดนวะถึงวะ เออยิงขา เกือบเกือบ ยิงโดนศพเวนเอ้ยจบ turn จบ turn เสียงโอ้ยเสียงก็ยังดังอยู่นะเดี๋ยวค่อยเบาเดี๋ยวค่อยเบา ไอ้นี่มันไอ้นี่มันเข้าใกล้แล้ว มันจะมาเซตหย่อเรา ได้วะยิงได้วะ ติดต้นไม้วะ อืม เฮ้ยระยะนี้ได้ระยะนี้ได้ได้อยู่ กระสุนหมดยิบหายแล้ว <laughs> วิ่งวิ่งได้ปะวิ่งไม่ได้ลบลบลบหลังลบหลังลบหลังจบ turn จบ turn กระสุนหมดจะทำไงอะ มันเข้ามามันเข้ามาแล้วเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้คืออะไรอะ reload อ๋อ reload ชิบหายแล้วมันเข้ามาตรงนี้แล้วอะ เดินออกไปเราเดินไปปุ๊บหนึ่ง turn แล้วก็ ต่อยหัวมันไม่ได้ไม่ได้ ลบลบจบ turn จบ turn ไม่ได้ว่ะ แม่งอ้อมนั่นไงนั่นไง เอ้ย แม่งเอาละแม่งเอาละ ไหนวะ โหแม่งอยู่คนละต้นไม้เลยดูดิ ยังไงวะเนี่ยยิงได้วะนี่ยิงได้ปะ ยิงแขนมัน ลบลบจบ turn เดี๋ยววิ่งมานะมึงอย่าวิ่งมาอย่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 าเออเออ ฝากลูกเมียข้าด้วย โอเคเราเข้าใจแล้ว ขอเลือกตัวใหม่ได้ไหม ตัวกระโหลกที่หายเลย เอามาเอามาเอามา อันนี้เป็นละเป็นละ